สี่นะครับธัญพงศ์สุขเจริญนะครับอ้าวขี่รถของเฮางูสวนกับ พี เอ็ม ประเทืองมอเตอร์ครับโรเจติกครับ
ชื่อ และห้าสี่พนักการนะครับหจก พี เอ็ม ประเทืองมอเตอร์พร้อมกระต่ายดงธัญพงศ์สุขเจริญนะครับ
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
อ่าหมายเลขสี่ด้วย
พรวดขึ้นมาเลย พรวดขึ้นมาแล้วครับประเทืองมาไกลด้วยวันนี้จากภาคอีสานครับมาบุกกันยันภาคตะวันออกเลยทีเดียว โอ้โหเจ้าเต้ยพรวดขึ้นมาอีกเหมือนกัน
โอ้
โอ้ย
ย ชนกันเข้าไปสองคันแล้วครับมา โอ้โหหมายเลขอะไรครับเนี่ยหนึ่งแปดสอง
โอ้โห
มา
อ้าว
เสียเลยนะฮะเต้ยหนึ่งสามสองนะฮะเต้ยสุภกิจเออเต้ยสุภชัยผักเครือ
ทำให้ธัญพงศ์สุขเจริญนั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่ง
นำเลยนะ
ตามด้วยโออิชิครับตามด้วยวัฒนกัลยาตามด้วยเลียวศิลเศษตามด้วยเจ้าต้าสุภกิจแสงนินเกิดครับ ไปแล้ว
โอ้ ตอนนี้เดี๋ยวมาไล่เอาในโค้งมาไล่เอาในโค้ง หลังจากที่โดนไปแล้วเรามาดูนะฮะ เจ้ากระต่ายดงนี่โดนเข้าไปแล้ว โดนทางตรงนะฮะหมายเลขสามพัสกรปริยะวงศ์ทรโออิชิ อ่า
โออิชิขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งครับจัดกระต่ายดงธัญพงศ์สุขเจริญของประเทืองมอเตอร์อยู่อันดับที่สองอันดับที่สามเป็นวัฒนกัลยาครับ อ่า วัฒนกัลยาจากบีบอยระยองสีทองปานด้วย
รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น Enduro ซี อาร์ เอฟ แอล เค แอล เอ็กซ์ ท้องถิ่นโอเพ่นเดิมนะครับ โอชิยังคงนำครับ มาได้ดีทีเดียวนะครับแล้วตามมาด้วยกระต่ายดงครับมาหมายเลขสามล้มลงไปครับปฐกรปริยวงศ์ทน หมายเลขสามอีกคันหนึ่งนะ แต่ผู้นำก็ยังเป็นในส่วนของโอชินะฮะ หมายเลขสามนะเมื่อกี้นี่คนละสามนะสามคนละคันกัน
ครับ
นี่ครับโอชิยังคงนำมาทีเดียวนะพยักหน้าหยกนะฮะ จากจันทบุรี
โอ้โหฮอนด้าเอเชียบอวินด้วยอีเดมัตสึด้วย
มาเป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะหนีกระต่ายดงมาแต่ก็ยังไม่ขาดนะ
ครับ ไม่ขาด
อ่าธัญพงศ์สุขเจริญไล่บี้ติดเข้ามา จากขจกพีเอ็มประเทืองมอเตอร์
สุภกิจแสงนินเกิดด้วย
ตอนนี้ลุกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เต้ยเต้ยเต้ย โอ้โหน่าเสียดายล้มลงไปนะไล่แซงทางตรงมาเรื่อยๆครับเต้ยตอนนี้สุภัทรชัยผักเครือนะครับแต่ว่าตำแหน่งก็ค่อนข้างห่างนะครับขึ้นมาเป็นในตำแหน่งที่ห้าแล้ว ที่หนึ่งเป็นในส่วนของโอชิที่สองตายดงที่สามวัฒนกัลยาที่สี่ใครฮะ
พุทธการบุญชาลี
แล้วก็ที่ห้าเป็นของเต้ยใช่ไหม
ใช่และที่หกก็เป็นเลียวศิลเศษ
อ่า อ่าเรามาดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ
เลียว
ยังเป็นของโอชิแล้วก็ในส่วนของตำแหน่งที่สองก็ตายดงตัญญพงศ์ ธัญพงศ์และวัฒนะที่สาม และที่สี่พนักการบุญชาลี ที่ห้าครับสุภัชชัยผักเครือ อีกสองรอบครับอีกสองรอบยังทันไหม
เฮียเฮียเถืองก็ลุ้นอยู่หลังผมนี่แหละ
เสียงดังเชียร์
เสียงดังเลยกำลังลุ้นอยู่กำลังลุ้นอยู่
เสียงดังเชียร์ แล้วก็ส่วนหมายเลขสี่แปดนี่ก็เป็นศิลเศษนะครับ อยู่ในกลุ่มหลังๆเต้ยขึ้นมานะฮะ นี่ไง
ใช่ไอโน่ไอโน่ใช่ ใช่
เรามาดูนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าโออิชิ เริ่มไม่ห่างแล้วนะครับตอนนี้กระต่ายดงไล่ติดโอชิเข้ามาแล้ว เอาละครับธัญพงศ์สุขเจริญครับ
โออิชิไม่ยอมหรอกนะ
ไล่ติด เอาดูกันยาวๆครับตำแหน่งที่สามยังเป็นวัฒนกัลยานะครับวัยรุ่นทุนน้อย
โอ้โห
แล้วก็ที่สี่ของบรรณการบุญชาลีครับ ที่ห้าเต้ยสุภัชชัยผักเครือ
สุภกิจแสงนินเกิดครับ
ต้าเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วบอกว่า
นี่พัฒการบุญชาลีอยู่นี่
อ๋อพนักงานบุญชาลีนี่ใช้เบอร์
สิบสาม
สามเจ็ดสาม
สิบสาม
มึงสับไปสับมาโฆษกก็งงเลย
ใช่
เป็นไงสอนสิริ แหม นิ่งเชียวนะเรา โปกเปก
รอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้ายแล้ว
ดูแอบ อ่ารอบสุดท้ายที่เห็นอยู่ข้างหน้าเต้ยนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าเต้ยต้าสุภกิจแสงนินเกิด เจ้าต้าเจ้าต้า
ของทีมงานของประเทืองมอเตอร์ครับวันนี้มา
ก็เอาเบอร์เอารถ
จากอุบลราชธานีเลย
เอาเอาเบอร์สิบเจ็ดใครไปขี่ไม่รู้ละ
หนีเขมรมาถึงนี่เลยครับ
เออ
ประเทืองเรา
อ้าวที่หนึ่งยาวมาครับ รับธงหมากรุกสำหรับโอชีพัสกร ธงตารางหมากรุกรับไปเรียบร้อยธัญพงศ์สุขเจริญหมายเลขสี่ที่สองครับหมายเลขที่สองวัฒนกัลยาหมายเลขหนึ่งสามสองเต้ยสุภาชัยบักเขือและ ต้าสุภกิจแสงนินเกิดขี่รถหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะ
แล้วก็ตามมาด้วยนี่ครับพนักงานบุญชา